ฐานะจนไอ้โดนเหยียดยามมาก่อนมาเมื่อสิเมนขาอ่อนผู้สาวคนสวยแต่ว่าวันนี้ดูเหมือนมาโชคอำนวยเมื่อสาวคนสวยเจ้าอันอาศัยเอวลอยเป็นบุญตาได้เห็นมากกว่าขาอ่อนหน้าท้องแบนขาวจันทร์นี่แล้วใจอายสอยผู้ใดสิมากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยว่าเป็นอายคนทำต้อยขอบคุณเอวลอยหลายๆเด้ออีหลีเด้ออีหลีเด้อเห็นเราเผลอเบิ่งตาทาง ตาค้างยังสนทางได้จอบเบิ่งแต่มองหนึ่งหักบ่ได้ บ่ได้ยานผีอายว่าบ่ควร ว่าบ่ควรยานผีอายว่าบ่ควรเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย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  สิ่งที่สงวนและมีจำนวนจำกัดน้องก็อย่าอนุญาตให้คนทั่วไปได้มองเห็น ขอโทษในหลายที่อายมองนั้นเป็นความจำเป็นเป็นห่วงจะเหลือเย็นย่านเอาสิ่งเป็นบาเป็นไอ เจ้ามีน้ำใจเปิดโปงอยู่ในร่มผ้าเป็นชีวิตให้มีที่มาดูแลสายตาผู้ยากไร้บ่เป็นหัวปูดอกเป็นคุณครูด้านจิตใจแค่มองก็เป็นภาษาเสริมแรงให้ใจให้สู้งานบ่คิดบ่ฝัน บ่คิดบ่ฝันมาแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยเบิ่งไก่ห่างเห็นน้ำทางกลางเวน ทางเวนคือเห็นอายบ่แม่นโคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นโคนเดี๋ยวจักหน่อยแม่
เฮ้ยเฮ้ย
รอแป๊บนึง
เฮ้ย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 
โลกนี้ปลายตนเพราะว่ามีคนแบบเลือกลายขอบพระคุณสาวเอลอยที่เจ้าเกื้อกูลเป็นบุญตา ให้คนที่อายได้รู้ว่าโลกนี้ยังโซภาดึงใจลืมปัญหาวันละเวลาก็เดินมองดีอยู่น้อง ดีอยู่นอนแต่ใครยังขอเอาไว้ ให้เอาไว้ยาเมื่อหลายอายเป็นห่วงยานสมใจบอกกู บอกควรเขาปองรายระวังทางระวังทางเขาปองรายระวังทางให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ เสียงผู้สาวหน้าเวทีดังๆนี่จ้า
มีแต่ผู้สาว
ผู้สาวบอระเบือไปใส่เสมอโนนอ อันก็สิถามหาผู้สาวนี่หน้าเวทีมีแต่ซุ่มได้เงินเดือนแล้วเสียนิดเดียวเนี่ย
อย่าบอกความจริงเลย
อันได้เงินแม่จ๋าแม่ได้เงินเดือนหลายปันใดแล้ว
หกร้อย
หกร้อย เมื่อนี้ก็สิเมิดน้ำบอยสิริชัยนี่ล่ะ อันมันธรรมดาอยู่ดอก บอยสิริชัยนี่ขวัญใจไว้เกษียณ ส่วนมากผู้สาวนี่สิมีแต่ได้เงินเดือนแล้ว
ให้ลูก
อันใดก็
นั่นล่ะเขาจะมีเงินมาให้
อดสบายเนี่ย เอาแม่ ขันมีเงินมาให้แล้วเดี๋ยวให้หอมแก้มเท่านึง
หอมแม่หอมหอม เห็นบออิสาแล้วบอผู้นั่งอยู่ข้างหน้าน่ะ
สาธุเด้อ สาธุเด้อให้ผู้ขาอยู่ดีมีแห้งเด้อสาธุ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ อันเท่าก็บ่เป็นหยังดอกอายุเอาไว้ให้มันเป็นตัวเลขตัวนั้น เออจิตใจของคนกันมีใจต่อกันมันบ่ได้เรียกเท่าเรียกนมดอกแม่นบ่ มวนไปน้ำกันมื้อนี้
คนนี้บอย มาตลอยเอ็ด
ลอยเอ็ดกับมานะครับเท่าก็บ่เป็นหยังดอกบอระบือเท่ากับเท่างามอยู่ โดยเฉพาะเท่าบ่อึดเงินนี่เว้าน้ำกันได้โดนเติบอยู่เด้ เอาคันว่าแม่นอีหลีกระจกมาในตีใบห้าร้อย พี่น้องปรบมือดังๆเป็นกำลังใจจากเทือหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณแรงเชียร์แรงใจพี่น้องบรบือพี่น้องมหาสารคามพี่น้องนักแสวงบุญทุกทุกท่านจากไกลจากไกลที่เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลกับคณะเจ้าภาพวันนี้กับงานบุญมหากฐินเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ท่านชาญชัยชัยรุ่งเรืองครับท่านเชิดชัยชัยรุ่งเรืองท่านสินสมุทรดีวงศ์ท่านชูชัยชัยรุ่งเรืองท่านรุ่งฤทธิ์ชัยรุ่งเรืองท่านอรินชัยชัยรุ่งเรืองแต่ให้ความเมตตาเสือใจไว้ว่างใจกับชาวคณะหมอลำใจเกินร้อย มาสมโภชในงานสำคัญวันนี้แล้วก็ศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดีก็มารับเชิญมาสั่งสีสันเติมเต็มความสุขหนาหานนาเวที คณะเจ้าภาพของเฮามีใจบุญสุนท่านใจใหญ่ใสศรัทธาเสื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสร้างน้ำกระทำบุญอันยิ่งใหญ่ให้พี่น้องได้อิ่มได้เต็มแล้วก็มีความสุขทั้งสายหูสายตากันแบบฟรีๆมื้อนี้พี่น้องทุกๆท่านนาเวทีผู้เจ้าภาพรวมกันขั้นเจ้าภาพบ่ให้โอกาสหมอลำบอยสิริชัยกับบ่ได้มาพ่อพี่พ่อน้องพี่น้องปรบมือดังๆแทนคำอนุโมทนาให้กับทางด้านคณะเจ้าภาพพ่อแน่ ขอบพระคุณในความเมตตานะครับเมื่อนี้ได้ผูกเป็นอายฮักน้องฮักเลยเด้บานนี้นะครับได้เป็นลูกหลานบรบือหมอลำใจเกินร้อยของเฮานี่จากมหาสารคามครับเป็นลำเรื่องตะกอนทำนองขอนแก่นโดยบอยสิริชัยสายเลือดคนสารคามร้อยเปอร์เซ็นต์อันที่จริงเมืองสารคามของเฮานี่เป็นเมืองหมอลำแต่เดี๋ยวนี้มีโบจักวงเพราะว่าด้วยเศรษฐกิจสังคมทุกสิ่งทุกอย่างที่เติบโตขึ้นอาจสิหาจุดยืนได้ยากแต่หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยด้วยจิตวิญญาณหากินตั้งแต่น้อยน้ำการลองการล่ำกับพยายามที่จะรักษาแล้วก็ให้ยืนหยัดอยู่เฮ็ดคักบันไดนั่นกันพี่น้องบ่สนับสนุนมันก็บ่มีประโยชน์นะครับมวลอาจสิมวลบ่พอนั่นให้คิดว่าบอยสิริชัยนี่คือลูกคือหลานของพี่ของน้องกันพี่น้องบ้านหนึ่งเมืองเดียวกันบ่ยองบ่เชียร์มันก็อาศัยผู้อื่นบ่ได้เด้แม่นบ่ใส่ขอเสียงแฟนพันธุ์แท้ใจเกินร้อยดังๆนะครับ แล้วก็มื้อนี้อยู่น้ำกันเด้ เอออยู่น้ำกันจนว่าสอดแกงเบิ่งการโชว์อย่างหลากหลายสิบปีของหมอลำใจเกินร้อย ยี่สิบห้าปีของบอยสิริชัยมาหัดลองหัดลำอยู่บันเปื่อยน้องตูบคณะเพชรสีข้ามคณะสอดน้องสาแต่ก่อนมาเป็นพระเอกน้อยเป็นกุมารน้อยเรื่องสาวจันกังโกบเรื่องสุวรรณสามนะครับได้มาอยู่น้ำพี่น้องบรบือนี่แหละจนได้ไปหลายๆวงไปเพิงระเบียบวัฒนศิลป์แล้วก็ได้มาตั้งวงเป็นของตัวเองในรูปแบบลำทำนองขอนแก่นนะครับเมื่อนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อเบิ่งแง่งลูกหลานแล้วก็บ่ทิมบ่ปาอยู่น้ำกันจนสอดแจ้งจนค่อยเมื่อนะครับเจ้าภาพใจดีใจงามหลายเมื่อนี้ต้อนรับคำสู่แล้วก็เบิ่งแง่งเป็นอย่างดีนี่น้ำซ้ำก็ยังให้ลูกไผ่พี่น้องมานํอยู่เด้เนี่ย แอนอรดีกับมาใส่แฟนครับแอนอรดียกมือสูงๆนะครับ แฟนครับน้องเพชรน้องพลอยมีบอ จังซีแล้วกันบ่ฮอดน้องเพชรน้องพลอยละสวดสวด
ถามหาหลานนะไปอีแม่หน้าเวที
น้องเพชรน้องพลอยในยุคกรุงเทพพอดีสิมีคอนเสิร์ตใหญ่แต่ว่าคุณแอนอรดีมากปกตินี่อยู่คนละวงเด้พี่น้องหาโอกาสได้ยากที่ขึ้นคุณแอนอรดีดีสิได้มากขึ้นเวทีใจเกินร้อยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีคอนเสิร์ตของเพิ่นในรูปแบบคอนเสิร์ตสองชั่วโมงรับงานทั่วประเทศนะครับอันนี้ของเฮาหมอลำนี่ก็ในรูปแบบหมอลำเก่าชั่วโมงเต็มหมายความว่ากันอยู่คนละวงแต่ว่าอยู่เฮียนหลังเดียวกันนั่นแม่แม่จ๋า อืม อันเมียมากก็บ่เป็นหยังดอกจับได้บายได้โยหอมแก้มก็ได้ แต่ว่ากันเฮ็ดแนวอื่นเนี่ยบ่ได้ โอ้ยอย่าวางสั่นหลายก็เอามาหอมซะสั่น
อ่ะหอมอีแม่หอมหอมเออเอ้ย
บ่อยพี่น้องเสียเวลาครับเสียงประมือต้อนรับศิล